นักฆ่ารายนี้แขวนแตงโมไว้บนต้นไม้ จากนั้นเขาผูกเชือกไว้ที่ต้นไม้อีกต้น แล้ววางปืนของเขาไว้ตรงกลาง การจัดฉากง่ายๆก็พร้อมแล้ว หลังจากนั้น ทอมเล็งไปที่แตงโมที่ห้อยอยู่ไกลๆ แล้วเหนี่ยวนิ้วไกกระสุนถูกยิงออกไป แต่เล็งพลาดไปนิดหน่อย เขาคิดว่าปืนนี้อาจไม่แม่นพอ จึงใช้ไขควงปรับแต่งเล็กน้อย เมื่อเล็งยิงอีกครั้ง กระสุนเจาะตรงกลางเป๊ะ ตอนนี้เขาพร้อมทดสอบด้วยกระสุนจริง คราวนี้เมื่อยิงออกไป แตงโมแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆ ทอมตัดสินใจว่าจะใช้ปืนนี้สังหารเป้าหมายตัวใหญ่ แต่ปัญหาคือ เป้าหมายของเขาจะแสดงที่คลับ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะพกปืนเข้าไป เขาต้องคิดแผนใหม่ ทอมสร้างรองเท้าที่ดูธรรมดาจากภายนอก แต่ภายในแบ่งเป็นช่องหลายส่วน เมื่อประกอบกัน มันกลายเป็นปืนสไนเปอร์พลาสติกพลังสูง สามารถหลอกเครื่องสแกนความปลอดภัยได้ กระสุนถูกซ่อนในเคสโทรศัพท์ เพื่อไม่ให้ใครสงสัย หลังเตรียมการเสร็จ ทอมไปถึงคลับล่วงหน้า สิบ ชั่วโมง ระหว่างตรวจความปลอดภัย เขาวางโทรศัพท์ลงในถาด เดินผ่านสายตายามอย่างไม่เกรงกลัว ตอนนี้เขาอยู่ในคลับโดยไม่มีปัญหา ทอมเปิดประตูหลัง แล้วขึ้นไปบนดาดฟ้า เขาซ่อนตัวใต้ท่อ จากจุดนี้มองเห็นทั้งคลับชัดเจน เขาถอดรองเท้า ประกอบชิ้นส่วนเป็นปืนสไนเปอร์ แล้วรอคอย รอนานโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่จู่ๆสถานการณ์เปลี่ยนไป พนักงานคลับเริ่มตรวจตรา ทอมรู้ว่าเป้าหมายกำลังมา การรักษาความปลอดภัยที่ประตูเข้มงวดขึ้น เจ้าหน้าที่คนหนึ่งยื่นภาพสเกจให้หัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัย ทอมเห็น มันคือภาพของเขาเอง นั่นหมายความว่าพวกเขารู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ ถ้าเขาประมาทแม้แต่นิด เขาจะถูกจับทันที ทีมรักษาความปลอดภัยเริ่มค้นบนดาดฟ้า ระหว่างพวกเขากับทอมเหลือแค่ สาม เมตร ทอมพยายามนิ่งให้มากที่สุด หัวใจเต้นแรง สักพักการค้นหาสิ้นสุด เสียงประตูปิดดังขึ้น ทอมถอนหายใจด้วยความโล่งอก ห้าชั่วโมงต่อมา คลับเริ่มแน่น งานใกล้เริ่ม ทอมค่อยๆออกจากที่ซ่อนใต้ท่อ พร้อมปฏิบัติภารกิจ แต่เป้าหมายของเขาเจ้าเล่ห์ มีกระจกกันกระสุนกั้นหน้า ถ้าทอมยิงตรงๆ ภารกิจจะล้มเหลว เขาต้องรอจังหวะ ในที่สุด โมเมนต์นั้นก็มาถึง หัวของเป้าหมายโผล่พ้นกระจก